สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ไถ่ซึ่งล้างบาปของข้าเมื่อยังอยู่ในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า
สวัสดีค่ะ พบกับ Chrischenraidiary กับบทความเล่าสั้นๆ ประจำวันศุกร์นี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ และในเวลานี้ เราจะเห็นถึงความโกหกหลอกลวงของผู้คนมากมายที่เกิดขึ้น เลยทำให้รู้สึกว่า การโกหกนั้นน่ากลัวนะ โลกนี้ไม่มีความลับ ฉะนั้นอย่ารักการโกหก เพราะการรักการโกหก ท้ายที่สุดแล้วจะหมดความสง่างาม คำโกหกนั้นน่ากลัว และคนโกหกน่ากลัวยิ่งกว่า การโกหกนำไปสู่การไม่ดีทั้งสิ้น ทั้งการหลอกลวง การเห็นแก่ตัว การคดโกง การไม่ซื่อสัตย์ การเย่อหยิ่งจองหอง ทุกอย่างเริ่มต้นที่โกหก และสุดท้ายแล้วคำโกหกจะถูกแบออก และโลกก็ได้รับรู้ การอยู่กับความเป็นจริงนั้นทั้งมีความสุขและสบายใจ แต่คนเราก็มักที่จะโกหก ถ้าเป็นคนชอบโกหกก็กระหายอยากจะโกหก บิดเบือนความจริง นั่นหมายความว่ากำลังเดินติดตามมารซานตานอยู่ ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมาร และท่านใคร่จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่าน มันเป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่ปฐมกาล และมิได้ตั้งอยู่ในสัจจะ เพราะมันไม่มีสัจจะ เมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสา พระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 44 คำโกหกเป็นสิ่งที่พระเจ้าเกลียด แล้วคิดว่าคนโกหก พระเจ้าจะรู้สึกอย่างไร มี6สิ่งซึ่งพระเจ้าทรงเกลียด มี7ซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ ตายโส ลิ้น มุสา และมือที่ทำโลหิตไร้ผิดให้ตก จิตใจที่คิดแผนงานโหดร้าย เท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่ว พยานเท็จซึ่งหายใจออกเป็นคำมุสา และคนผู้หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพวกพี่น้อง พระธรรมสุภาษิตบทที่ 6 ข้อที่ 16 ถึง 19 แน่นอนเราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ เราต่างอ่อนแอ และไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เชื่อเถอะว่าในชีวิตของคนเรานั้น คงหายากสำหรับคนที่ไม่เคยโกหกมาก่อน แต่อยู่ที่ว่าคำโกหกนั้นเล็กน้อย ปานกลาง หรือมากล้น แต่การเลือกองค์พระเยซูคริสต์และเดินไปกับพระองค์จะทำให้เราได้รับการขัดเกลา และเรามีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วย เป็นผู้เสริมกำลัง และให้สติปัญญาเราในการดำเนินชีวิต เพื่อให้ถูกหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ และสง่างามในการเป็นคนของพระองค์ อย่าเป็นคนโกหกอยู่ในเนื้อ อย่าให้คำโกหกอยู่ใน DNA อย่าไหลไปเรื่อยกับคำโกหก เพราะสุดท้ายแล้วความจริงจะถูกเปิดเผยในสักวัน เมื่อถึงวันนั้นจะไร้คนวางใจและเชื่อถือ และหมดความสง่างาม
สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ไถ่ซึ่งล้างบาปของข้าเมื่อยังอยู่ในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า แสนหันษาเมื่อข้ารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ไกลตัวข้าสรรเสริญขอบพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อมีทุกข์ข้ากลับสุขเพราะพระองค์ทรงอยู่ไกลสง่างามเมื่ออ่อนวอนด้วยวางใจ สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ประทานความสุขจำใสสรรเสริญขอบพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อข้าเดินไปบนฝั่งทองคำกับพระผู้ไทยไม่ต้องพลาดจากพระองค์อีกต่อไป ยิ่งงามสง่ามเมื่อเวลาพระองค์ประทับอยู่ช่วยชูใจสรรเสริญขอบพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า